ปกติอะไม่ได้ไม่ค่อยได้ติดตามเลย แต่ว่าปีเนี้ยเป็นปีที่แบบทำไมมันมันน่าลุ้นจังวะ เราลุ้นเราลุ้นอแมนด้าเราคือปีเนี้ยเราเชื่อมั่นว่าอแมนด้ามงลงแน่นอนอะมีใครมีใครไม่คิดเหมือนกัน มีใครไม่คิดเหมือนกันหรอว่ามงไม่ลง
ถูกไหม
เออ
ฉันก็เอาจริงๆคือไม่เคยแบบติดตามดูแบบตลอดตลอดพี่นะพี่ไม่เคยแบบติดตามอะไรขนาดนี้ปีนี้เป็นปีแรกที่เรารู้สึกว่าเราติดตามแล้วก็แบบทุ่มเทมากๆมากๆมากๆกับการตามดู
อ่ะ เออเป็นเป็นปีแรกที่แบบเราต้องดูแล้วแหละ
เออแล้วคิดว่าแบบยังไงมงก็ต้องลงแต่ อย่างที่เราเห็นกันก็
อืม
ไม่ได้แต่เราก็รู้สึกว่าอแมนด้าไม่ได้แพ้นะเอาจริงๆ
อืม ไม่ได้แพ้เลย
ถูกไหม เออและไม่
ชนะใจทุกคน
ใช่แล้วก็คือเรารู้สึกว่าเขาแบบมงคือ ไม่สำคัญเท่าความสู้ของเขา
อืมใช่
ความสู้ของเขาทำให้ชนะทุกอย่างไปแล้วนะตอนนี้สวยเป็นที่ประจักษ์ระดับโลกมากทุกคนก็คือโอ้โห
จริง
คะแนนที่เป็นผลโพลต่างๆก็ทำให้เห็นว่าในที่สุดคืออแมนด้าคือชนะใจ
อืม